สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันในเรื่องของมาตราตัวสะกดค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ค่ะ ข้อที่ 1 คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำในบทเรียนได้นะคะ ข้อที่ 2 คือ เพื่อให้นักเรียนบอกมาตราตัวสะกดของคำได้ค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ คุณครูได้พูดถึงเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแบบตรงมาตรานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของมาตราตัวสะกดแบบไม่ตรงมาตรากันบ้างนะคะ มาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ ก็จะหมายถึงมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดในมาตราเดียวกันหลายตัวแต่ออกเสียงเหมือนตัวสะกดเดียวกัน ซึ่งมี 4 มาตรานะคะ ได้แก่ มาตราตัวสะกดแม่กก มาตราตัวสะกดแม่กบ มาตราตัวสะกดแม่กล และมาตราตัวสะกดแม่กบค่ะ มาดูทีละมาตราเลยนะคะ มาดูมาตราแรกค่ะ คือมาตราแม่กกนะคะ มาตราแม่กกเนี่ย นักเรียนสังเกตคำว่ากก กโอกกก ตัวสะกดคือตัวกอไก่นะคะ นักเรียนจำไว้เลย ถ้านักเรียนไปเจอคำที่กอไก่เป็นตัวสะกด นั่นเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกแล้ว แบบตรงมาตราด้วยนะคะ แต่ถ้านักเรียนไปเจอคำที่มีตัวสะกดคือตัวขอไข่ คอควาย และคอระฆัง 3 ตัวนี้นะคะ เขาจะถือว่ามันเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา เวลาที่เราอ่านออกเสียงตัวขอไข่ คอควาย หรือคอระฆังเป็นตัวสะกดนั้นนะคะ เราจะอ่านออกเสียงเหมือนตัวเดียวกันสะกดเลย เหมือนเสียงกอไก่เป็นตัวสะกดเลยนะคะ ต่อไปมาตราแม่กบค่ะ ถ้ามาตราแม่กบนักเรียนไปเจอคำไหนที่มีตัวสะกดเป็นตัวบอใบไม้นะ นั่นถือว่าเป็นคำอยู่ในมาตราแม่กบแบบตรงมาตรา แต่ถ้านักเรียนไปเจอคำที่มีตัวสะกดเป็นตัวปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกดนะ เราจะอ่านออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกันเลย เสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกดเลย เพียงแต่ไม่ใช่ตัวบอใบไม้นะคะ เราจะถือว่า 4 ตัวนี้นะคะ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา นะ ต่อไปมาดูมาตราแม่กลค่ะ มาตราแม่กลถ้านักเรียนไปเจอนอหนูเป็นตัวสะกด นั่นถือว่าเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเลยนะคะ แต่ถ้าไปเจอยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และรอจุฬาเนี่ย ถือว่าอยู่ในแม่กลเหมือนกัน แต่ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ 5 ตัวนี้เวลาที่ออกเสียงก็จะออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ เพียงแต่การเขียนเนี่ยเขียนคนละรูปกันนะคะ มาดูมาตราตัวสะกดแม่กดค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ถ้านักเรียนไปเจอคำที่มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด นั่นถือว่าเป็นคำที่มีตัวสะกดที่อยู่ในแม่กดแบบตรงมาตรานะคะ แต่ถ้านักเรียนไปเจอจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอพุทเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือเป็นตัวสะกดทั้ง 15 ตัวนี้นะคะ เราก็ถือว่ามันอยู่ในแม่กดเหมือนกัน แต่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่าราชสีห์ ราชสีห์ พยางค์แรกนะคะ ราช ราชเนี่ยนักเรียนออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กสะกดเนาะ ดังนั้นนะคะ ราชสีห์ก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่ กดนั่นเองค่ะ ต่อไปวานนะคะ วออาลอวาน วานเนี่ยรอจุฬาเนี่ยเราเวลาที่เราอ่านออกเสียงเนาะเหมือนนอนหนูเลยเนาะวออานอวานใช่ไหมคะ เราก็จะถือว่ามันเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กลแบบไม่ตรงตามมาตรานะคะ ส่วนคำสุดท้ายค่ะยีราฟ ยีราฟรออาฟอ ราฟนะคะ ราฟตัวนี้นะคะฟอฟันเป็นตัวสะกดฟอฟันก็ถือว่าเป็นตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตราที่อยู่ในมาตราแม่กบนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูค่ะ มาทายมาเล่นเกมทายคำศัพท์กันนะคะ คุณครูจะมีรูปภาพมาให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่มีตัวสะกด ให้นักเรียนบอกคำก็ได้เนาะบอกคำที่มีตัวสะกด ที่อยู่ในมาตราแม่กกนะคะเริ่ม คำแรกค่ะ คำว่าอะไรเอ่ย คำว่า พริกค่ะ รูปต่อไปค่ะ นกนะคะ และรูปต่อไปคือ ปากค่ะ รูปนี้ล่ะคะ โลกนั่นเอง รูปถัดไปคือ ผักค่ะ รูปนี้คือ ดอกไม้ รูปถัดไปคือ เค้ก รูปถัดไปคือ หมวก และรูปสุดท้ายคือ ตึกนั่นเองค่ะ สังเกตนะคะทุกคำจะมีตัวสะกดคือตัวกอไก่ เพราะว่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กกใช่ไหมคะ แบบตรงตามมาตราด้วยนะ ทีนี้มาดูแม่กกแบบไม่ตรงตามมาตรากันบ้างนะคะ เขาให้เติมขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ คำแรกค่ะ สุนัข สุนัขต้องเติมตัวอะไรคะ ขอไข่ค่ะ ต่อไปโรค โรคเติมตัวอะไรคะ คอควาย ต่อไปเมฆเติมตัวอะไรคะเด็กๆ คอระฆัง ตัวเลขเติมตัว ขอไข่ โชคเติมตัว คอควาย พิฆเนศเติมตัวคอระฆังนะคะ พิฆเนศหมายถึงชื่อเทพองค์หนึ่งที่มีเศียรเป็นช้างนะคะ มาดูคำต่อไปประมุขขอไข่นะคะ ต่อไปบริโภคค่ะ บริโภค คอควายนะคะ มัคควาน มัคควานตัวอะไรคะนักเรียน นักเรียนอาจจะไม่รู้จักนะคะคำนี้มัคควาน มัคควานก็หมายถึงพระอินทร์นั่นเองนะคะ มีความหมายว่าพระอินทร์นะคะ ต่อไป มาทายคำที่อยู่ในมาตราแม่กบกันบ้างค่ะ คำแรกคือ ยางลบนะคะ ยางลบอย่างที่คุณครูเคยบอกเด็กๆไปหลายๆ ครั้งนะคะว่าเวลาที่นักเรียนเจอคำที่มีสองพยางค์แบบนี้นะคะ พยางค์ใดพยางค์หนึ่ง มันอยู่ในมาตราที่คุณครูกำหนดให้ก็ถือว่าคำนั้นใช้ได้ อย่างคำนี้ยางลบมีทั้งแม่กงและแม่กบ นักเรียนก็สามารถ ตอบได้ เอามาตอบในส่วนของแม่กบก็ได้ เพราะมันมีพยางค์ที่สองอยู่ในแม่ กบใช่ไหมคะ หรือนักเรียนจะเอาไปตอบในข้อมาตราแม่กงก็ได้ เพราะว่าพยางค์แรกคำว่ายางอยู่ในมาตราแม่กงนะคะ มาดูรูปนี้ค่ะ รูปนี้ ต้องเป็นคำว่าอะไรคะเด็กๆกบค่ะ และรูปถัดไปค่ะ นักเรียนช่วยกันตอบนะคะว่าเป็นคำว่า จีบค่ะ รูปนี้ล่ะคะ สับค่ะ รูปนี้ ขับรถค่ะ ต่อเลยนะคะ จากรูปเลยคือกราบค่ะ รูปนี้ค่ะ อาบน้ำนะคะ รูปถัดไปคือ ดาบค่ะ และรูปสุดท้ายนักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไร เป็นคำว่าอะไรคะ คำว่า รบนั่นเองค่ะ ต่อไปมาเติมตัวสะกด แม่กบไม่ตรงตามมาตรากันบ้างนะคะ เราก็จะต้องเติมปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภานะคะ ทุกตัวเนี่ย เวลาอ่านออกเสียงนะ เวลาที่เราสะกดเหมือนตัวบอใบไม้เป็นตัวสะกดทุกคำเลยนะคะ มาดูคำว่าทูบ ทูบเราต้องสะกดด้วยตัว ปอปาค่ะ ภาพ ตัว พอพานค่ะ นักเรียนตอบไปพร้อมกันเลยนะคะ ยีราฟตัวฟอฟันค่ะ โลภตัว พอสำเภาค่ะ บาปตัว ปอปาค่ะ ทัพพีตัว พอพานค่ะ เสิร์ฟตัวฟอฟันค่ะ ลาบตัว พอสำเภาค่ะ อันนี้ลาบในที่นี้หมายถึงโชคลาภนะคะ รูปตัวอะไรคะปอปาค่ะ เคารพ พอพาน ลิฟ ฟอฟันค่ะ ปรารภ ปรารภคือการกล่าวถึงนะคะ ตัวพอสำเภาค่ะ เทป ปอปาค่ะ ชูชีพ พอพานค่ะ กราฟ ฟอฟันค่ะ สาเหตุออกขอโทษค่ะ สาบ ปอปาค่ะ โทรทัศน์ โทรศัพท์ พอพานค่ะ ต่อไปมาดูมาตราแม่กลบ้างค่ะ รูปนี้เด็กๆคิดว่าเป็นรูปอะไรคะ ห่านนั่นเอง รูปนี้ล่ะคะ เทียน รูปต่อไป กิน รูปนี้ค่ะ ทุเรียน รูปถัดไปค่ะ แว่นตา รูปนี้ค่ะ บันได รูปนี้ค่ะ สวน แล้วก็ปาก ฟันค่ะ ส่วนรูปสุดท้ายคือ ขนุนนั่นเองค่ะ ในหน้านี้ทุกคำสะกดด้วยนอหนูเป็นตัวสะกดแบบตรงมาตรานะคะ มาดูตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตรากันบ้างนะคะ เราก็จะต้องเติมยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และรอจุฬานะคะ ทุกตัวนะคะ เวลาอ่านออกเสียงเป็นตัวสะกดเหมือนตัวนอหนูเป็นตัวสะกดเลยนะคะคำว่าขวัญ ตัวยอหญิงเป็นตัวสะกดนะคะ คำว่าคูณ ตัวนอเนนคำว่าละคร ตัว รอเรือคำว่าตำบล ตัวลอลิงคำว่าวานค่ะ ตัวลอจุฬานะคะ คำว่าบุญค่ะ ยอหญิง โบราณ นอเนน เนน รอเรือ พาน ลอลิง ทมิน รอจุฬา กุญแจ ยอหญิง ทารุณ นอเนน เกสร รอเรือ พิกุล ลอลิง กาลโลกนะคะ ลอจุฬา กาฬโรคก็เป็นเหมือนโรคติดต่อร้ายแรงชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไป มาดู แม่กดกันบ้างนะคะ แม่กดรูปแรกค่ะ รูป มดค่ะ รูปต่อไป เห็ดค่ะ รูปต่อไป เป็ดค่ะ รูปต่อไป วาด รูปนี้ พัดค่ะ อันนี้ค่ะ มีด ข้าวโพด วัดและ ขวดนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูแบบแม่กดแบบไม่ตรงตามมาตรากันบ้างนะคะเราต้องเติมจอจานชอช้างตอเต่าหรือว่าทอทหารนะคะ ทุกตัวอ่านออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กสะกดเลยใช่ไหมคะ ตำรวจตำรวจตัวจอจานบวชตัวอะไรคะชอช้างผลิตตัว ตอเต่า บาปปอปาหรือนักเรียนจะเขียนคำว่าบาทก็ได้นะคะบอาทอบาทก็ได้นะคะนักเรียนสามารถเติมคำไหนก็ได้ที่มันเป็นคำที่มีความหมายนะคะได้หมดเลย เก่งกาจจอจาน พืชชอช้าง เมตตา ตอเต่า มารยาททอทหาร ร้ายกาจจอจานเภสัชชอช้าง อดีต ตอเต่า สนิท ทอทหารสำเร็จ จอจาน เอกราชชอช้าง จิตใจ ตอเต่าประเภททอทหารนะคะ คุณครูว่าจริงๆแล้วมันน่าจะต้องทอทหารเหมือนกันหมดเนาะมันน่าจะเป็นคำว่าบาทนะคะคำนี้ทอทหารเป็นตัวสะกดแต่สามารถใช้ปอปาก็ได้คำว่าบาปเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะคะทุกๆคำเลยนะคะเวลาถ้าคุณครูให้นักเรียนเติม พยัญชนะลงในช่องว่างเนี่ยถ้านักเรียนเติมมาแล้วบางทีอาจจะไม่เหมือนเพื่อนแต่คำคำนั้นมันเป็นคำที่มีความหมายก็ถือว่าถูกต้องเหมือนกันนะคะ ค่ะต่อไปมาทบทวนความรู้กันค่ะคุณครูจะให้นักเรียนเขียนคำจากคำอ่านที่กำหนดให้โดยคุณครูจะมีคำอ่านทั้งหมด10คำให้นักเรียนเขียนเป็นคำที่ถูกต้องนะคะ จะมี10คำตามนี้นะคะรูปแบบการเขียนนะคะนักเรียนก็เขียนในสมุดนะคะเขียนวันที่ด้านบนก่อนเขียนคำชี้แจงและเขียนข้อที่1ถึงข้อที่10นะคะในรูปแบบประมาณนี้นะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะคุณครูขอฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานด้วยนะคะหน้าที่4หน้าที่5และหน้าที่6ค่ะ หน้าที่4 5 6นะคะ ทีนี้ เมื่อทำเสร็จแล้วมาดูเฉลยนะคะ หน้าที่ 4 นะคะคำว่าทรงผม ต่อไปอร่อย ขอโทษ ควานช้างและรสชาตินะคะ ส่วนวาดภาพประกอบนะคะ เดี๋ยวคุณครู ตรวจให้คะแนนเองนะคะ ในส่วนข้อที่ 5 นี้นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ เขียนเรียงคำให้เป็นประโยค ข้อที่ 1 ก็จะได้คำตอบว่า กระดึงมีเสียงดังโป๊กเป๊ก ข้อที่ 2 ค่ะ ช้างชอบคนพูดเพราะ ข้อที่ 3 ค่ะ น้ำแข็งกดมีรสชาติหวานเย็นและอร่อยค่ะ ส่วนข้อที่ 7 นะคะ เขาให้เลือกคำในวงเล็บมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 คือ น้องถักผมเปียมองเสียเพลิน ข้อที่ 2 ค่ะ บ้านของฉันเลี้ยงวัว 5 ตัว ข้อที่ 3 ค่ะ ตุ๊กตาตัวโตผูกโบสีแดง ข้อที่ 4 ค่ะ แม่ไก่ไล่แพะ ลูกแกะวิ่งตาม ข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนอาจจะเอาแกะขึ้นก่อนก็ได้ เอาแพะอยู่ข้างหลังก็ได้ ตอบสลับที่กันได้นะคะ ข้อที่ 4 ตอบยังไงก็ถูกค่ะ เอาแกะขึ้นก่อนหรือแพะขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่ 8 เขาให้โยงเส้นจับคู่คำที่มีตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะคำแรกมอง มองนี่แม่กงใช่ไหมคะ ก็ต้องไปจับคู่กับคำว่าบ้าง แม่กงเหมือนกัน ต่อไปถามก็ต้องคู่กับพร้อม อันนี้แม่กลมนะ ก้อนคู่กับเย็น แม่กลใช่ไหมคะ ต่อไปพลายคู่กับถ้วย อันนี้แม่อะไรคะเด็กๆ แม่ อะไรเอ่ย แม่ เกย ต่อไป ปาก คู่กับเรียกค่ะ อันนี้แม่กกนะคะ เขียวคู่กับเอว แม่เกิล เก็บคู่กับลูบ แม่กบ ส่วนกวาดคู่กับแปด แม่กดนั่นเองค่ะ เอาล่ะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะมีภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำเนี่ย หลายหน้านิดนึงนะคะแต่เชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะคะตั้งใจทำงานทำด้วยตนเองนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ